วันนี้เรามารีวิวอะไรกันคะ
ไอติมมาเก๊าค่ะ
ไอติม
ไอติมมาเก๊า
อันนี้มา
มาเก๊า
ที่เซเว่น
ที่เซเว่นนะก็คือเราคลิปก่อนหน้านี้เราไปเซเว่นกันมาใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเซเว่นบ้านเรากับมาเก๊าแตกต่างกันยังไงถุงก็แตกต่างก็คือด้วยภาษาด้วยแล้วก็ตัวโลโก้นะครับแล้วก็ของ
ค่ะ ของที่ขายในนั้น
อ่าแล้วก็ตัวร้านเขาจะเล็กมากนะครับ
รสชาติด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่นะ
อ่ะเราซื้ออะไรกันมามั่ง
แต่ตอนเนี้ย เราตามหานี่ค่ะ
คือ
นี่เป็นโยเกิร์ต ไม่ใช่โยเกิร์ตค่ะ เป็นยาคู
ยาคู
ยาคูไอติมยาคู
<laughs> นี่ไงไอโยเกิร์ตนี่
ไอติมยาคูง่ายๆ
อืม
ใช่ค่ะ มาค่ะแกะ
ไหนไหนพี่ฟิล์มโชว์หน่อยนี่มันคืออะไรก่อนดีกว่า
นี่ค่ะ เป็นแพ็กเกจเหมือนยาคูแต่ว่าด้านในเขาเป็นไอศครีม
อ๋อ ครับผม
แกะให้ไหมคะ
อยากรู้ว่าพอเราบีบ อุ้ย พอเราบีบมันจะเป็นยังไง
แกะทีละอันไหม
ครับ
โอ
คะ
้
อ่ารสชาติเป็นไงพี่ฟิล์ม
แกะทีละอันเนาะ
อย่าเพิ่งบอกบอกพร้อมกัน
อ่ะบอกพร้อมกัน
เอาน้องฟิวดูดดูดดูดเฮ้ยหมดหลอดแล้วมั้งครับ
ได้กินไหมเนี่ย ไม่ไม่ออก
นี่นี่
โอ้โห
ออกแล้วเป็นไง
ออกยังน้องฟิว
ยาคูเหมือนเป็นไอติมน้ำแข็ง
อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก
เอาละครับบ้านนี้เขารักกันมากนะครับดูดด้วยกันนะสามคนนะ
แหม ซื้อมาสองอันกินอันเดียว
อ่าไม่เป็นไรจ้า อร่อยไหมแม่บอกเลย
รสชาติเหมือนยาคูแบบเป็นเกล็ดหิมะนะแม่เนาะ
ใช่
อร่อยไหมแม่
อร่อยมาก
ตอนแรกเหมือนยาคูหลังๆก็เป็นแบบโยเกิร์ต
ใช่ค่ะอร่อยนะ
ก็ยาคูบ้านเรานั่นแหละแต่ว่ามันแข็งเดี๋ยววันหลังนะเราไปทำยาคูอ่ะ
อ๋อ แช่แข็ง
ใช่
ไอติมยาคู
แล้วก็ขุดมา
ใช
อ่าปามพา
่ พาม
ม
มามา
<laughs> เพราะอันเนี้ยเราเราหายากใช่ไหมเราก็เอายาคูนี่แหละแช่แข็ง
ใช่ใช่ อ๋
ไม่
เลย
จากเป็นขวดนะแช่แข็งไปเลย
อ
ใช่
ใช่โอ้เออเออแม่แล้วก็เอานี้ใส่ไปนะ
ไม้ไอติม
ใช่
อือหือตามนั้น
ตามนั้นนะครับอ่ะชิ้นต่อไปชิ้นต่อไปนะครับไอติมดีกว่า
ไอติมมากระร่อง
ไอติมอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยพ่อเลือกมานะก็เหมือน
ผิดฝั่งค่ะ
อ้าว
แบบ
มาการองไอซ์บาร์
เขาเป็นเขาเป็นมากะลองนะ ใช่พ่อเลือกมานะครับวันนี้นะ
เห็นน้องฟิวชอบใช่ไหม
ใช่
ละลาย ต้องรีบทานค่ะเขาละลาย
เอารีบรีบรีบแม่เร็ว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 กินหมดนี่เบาหวานมาเลยนะครับไม่มีอะไรจะรีวิวกันแล้วนะครับมาเมืองนอกเมืองนานะ
ว้าย
อ่ะกินไอติม <laughs> เป็นไงพี่ฟิล์มเหมือนมากะลองไหมคะ
กินไอติมกันนะครับ
เหมือนมาการองรวมมิตร แล้วก็มีนมใช่ไหม
อื ม
อร่อยไหมแม่
อร่อยสองอย่างแล้วนะอร่อยมาก
เฮ้ยจริงเนี่ยแม่
อร่อยทุกอย่างค่ะ
จริงจริง
เอาไม่พอชิมบ้างดิ
อร่อยอร่อยอร่อย
เอาโอ
อยากจะบ้อกว่าอร่อยอร่อยอร่อย
ย
เขานมแบบอร่อยมากเลยนะ
อื
ใช่
แล้วแบบ
ม
ที่รสชาติอื่นคือแบบมาจากตัวมาการองหรือเปล่าเป็นขนมปังอะไรเงี้ย
นุ่มนะ
อืม
นุ่ม
อ๋อไม้
นุ่มเหนียวหนึบดี
ใช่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 
อ้าว
อันนี้
พี่ฟิล์มไม่แกะอันอื่นก่อนล่ะคะ
เอาอันนี้ค่ะ
อันนี้เป็นโมจิไอซ์
ไหนน้องฟิวมาดูนะใกล้ๆครับ
ไอติม
ฟิล์มเลือกมาเพราะว่าเห็นเขาเป็นทรงที่แปะไงเห็นเป็นก้อนโมจิที่จริงมี
โมจิ
อืม
สองรสแต่ฟิล์มเลือกมาเป็นนมหรือเปล่าสีนี้
เดี๋ยวพนักงานให้ช้อนมาไหมคะ
โยเกิร์ต
ไม่ค่ะ
อ๋อเป็นก้อนโมจิเหรออืม
เป็นก้อนค่ะ
อ้าวไอติมแต่เป็นก้อนโมจิเหรอพี่ฟิล์ม
ใช่ค่ะอ้าช้อนอยู่ด้านในอุ้ยเหมือนซาลาเปาเลย
โว้
อุ้ยเย็นไหมเย็นไหมขอจิ้มหน่อย อุ้ยแข็งโป๊กเลยนะ
กัดไปฟัน
มันเหมือนโมจิจริงๆ
อ๋อเป็นโมจิไอซ์ด้านในเป็นไส้โมจิ
ว้า
อ่าทีละคำทีละคำอ้าว
ว
นี่แบบนี้ก็ได้นะ
โอ้
อ่ะชิมครับชิมอีกครับ
ครั้งแรกแล้วเนี่ย อ้าว
เฮ้ยมันหนึบอ่ะน้องฟิว
อืม
อร่อยทุกอย่าง
ข้างในไส้ไอติมข้างในเป็น
ไหนไหนชิมหน่อย
ข้างนอกเป็นแป้งโมจิด้านในเป็นไอศครีม
แล้วข้างนอกมันเป็นแป้ง
อร่อยมาก
อืมอร่อย
ต้องกัดลึกๆ
อุ้ยอร่อย
อืม
เดี๋ยวแม่ขอกินนี่หมดก่อนนะ
ทั้งเย็นทั้งเหนียว
อืมก็เหมือนโมจิเอามาแช่แข็งนะครับแต่ก็อร่อยนะ
ไม่ไส้เขาเป็นไอติม
อืม
อืมใช่มาก
อร่อย
ไอเดียดีมากนะครับ
แต่ แต่เนื้อเป็นเนื้อโมจิเลยอร่อย
เป็นแป้ง
ยืดหยุ่นด้วยนะครับ
ใช่
ยืดหยุ่น
อร่อยไหมพี่ฟิล์มโมจิไอติม
ดู <laughs>
มันยืดพิซซ่าเลยนะแม่
ผัดพิซซ่า
นุ่มมาก อร่อยเหมือนเรากินครั้งแรกอร่อยหมดเลยนะ
ค่ะแต่ว่าสองอันเนี้ย เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นมาก่อนนะคะเพราะว่ามีขายเยอะมากที่ไทยก็มีแต่ว่าอาจจะหายากนิดนึงจะเป็นเมลอนนะคะกับสตรอเบอรี่ค่ะเป็นเหมือนโยเกิร์ต
ไหนขอดูหน่อยพี่ฟิล์ม
ฟิล์มอ่ะชอบกินทั้งสองรสเพราะเคยกินมาก่อน ฟิล์มขอสตรอเบอรี่ มันเหมือนสตรอเบอรี่โยเกิร์ตชอบ
เหมือน แต่เนี้ยแม่ยังไม่ได้เคย
ฟิล์มเคยมาก่อน
เอาเธอก็ไม่เคย
นี
ไหนขอดูหน้าตาหน่อยพี่ฟิล์มเป็นแบบไหน
่ โอ้โห
มันก็แค่ไอติม
เอ้า
มันไม่แค่ไอติมใช่ไหม
อร่อย
เออ
ดูนะดูนะ
นี่
มันก็แค่ไอติม
สีสวยไหมคะ
ชมพูเขียว
สีสวย
อ่ะชิมค่ะ
ทุกคนได้กินผ่านกล้องไหม
อืม
ของพี่ฟิล์มรสชาติเป็นไงคะ
สตรอเบอรี่ค่ะมีโยเกิร์ตนิด
กลิ่นเป็นเมลอนเลยป่ะ
ใช่
อร่อยเลย
เรากินผสมกันแหละ
อ่ะวนกันมั่วเลยครับตอนนี้นะฮะ
อร่อย
ไม่บ้านเรารักกันกินด้วยกันได้
ๆอืม
เมลอนนี่ชัดเจนเลยนะเป็นเมลอนเลยนะแม่
ใช่เหมือนเหมือนเรากินเมลอนจริงๆเหมือนเรากินเมลอนแช่แข็งอะนะ
ไม่ใช่ไหนลองหน่อย
อันนี้ก็จะเหนียวๆเหมือนมีโยเกิร์ตผสมลงไปด้วย
ใช่
ก็อร่อยนะแม่
อร่อย
อร่อยทุกอย่าง
เซเว่นเนี่ยพ่อเห็นของขายเขาเยอะมากเลยนะมีเยอะนะ
ยังมีอีกนะยังมีเป็นขนม
ใช่พวกเยลลี่พวกอะไรอย่างงี้นะแปลกๆเยอะนะครับมีเยลสกุชชี่นะเซเว่นที่นี่นะ
ใช่ อ้าวใช่เหรอ
ใช่เป็นเป็นทาร์ตไข่
ใช่แม่ไปบีบเป็น ทาร์ตไข่เป็นสกุชชี่ทาร์ตไข่นะ
แต่ว่าเป็นเป็นแบบ squishy ยืดได้
ใช่
ใช่เหรอ
อ๋อปลาแบน
ใช่ ครับ
ใช่ปลาแบน
แล้วก็แม่จำขนมที่มันเป็นก้อนกลมๆเป็นแผ่นๆได้ปะ
อ่ะ
อืม
นั่นก็มี แล้วก็เป็นทรงขนมปัง
ไอ้นี่แม่รังผึ้ง
อ๋อใช่ใช่เหมือนขนมรังผึ้งมันเป็นแป้ง
ใช่สกุชชี่นะอืม
มีด้วย
มีแม่
อืมก็ตอนแม่บีบผิดอ่ะอันนั้นคือขนมปังชั้นล่างไป
เอาเหรอ
<laughs> แม่ไปบีบขนมปังเขานึกว่าสกุชชี่แต่สกุชชี่วางอยู่ข้างๆกัน
เอาเหรอ บีบผิดดีนะพนักงานไม่ว่า
<laughs> ว่าก็ไม่ทันแล้วล่ะแม่
<laughs> บีบแล้ว
<laughs> วันนี้นะพวกเราก็ได้มารีวิวไอศครีมนะครับจากเซเว่นมาเก๊านะครับก็อร่อยทุกทุกแบบทุกรสทุก่
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช
ทุกทุกอย่างเลยว่า
อร่อย
คือ
กันเถอะ
คือเราเอามาเนี่ย
ฟิน
ไม่ผิดหวังเลย อร่อยหมด
ใช่ใช่ฮะ
อืม
<laughs> อะไรอะไร
ก็โอเคนะเพราะว่าก็โอเคนะ
ฟินมาก
สำหรับคลิปนี้นะครับพวกเราก็ต้องลาไปก่อนนะครับเพราะพวกเราก็เริ่มอิ่มแล้วนะครับ
แล้วนี่ก็ดึกแล้วด้วยเรามากินอะไรตอนนี้เนี่ย
ใช่ ใช่ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้านะมาดูกันว่าพวกเรามามาเก๊าเนี่ยเราจะรีวิวอะไรอีกนะแล้วพาไป
อ้วน
ใช่ค่ะ
เที่ยวที่ไหนอะไรยังไงนะอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe พวกเราด้วยนะครับจะครบหนึ่งล้านแล้วนะช่วยๆกัน
ใช่ค่ะ เย
ค่ะ
หน่อยน่ะ
ค่
ค่
สำหรับคลิป
ะ
ะ
นี้พวกเราต้องลาไปก่อนจ้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ย